ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่คัดคุณภาพมาให้อีกแล้วนะจ๊ะ Honda City หนึ่งจุดห้า RS ที่เป็นตัว e:HEV ได้รถปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นแสนนะทุกคนนะคะ คันนี้ก็ประหยัดกว่าคุ้มกว่าแน่นอนค่ะนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะ ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกล จะซื้อสดนะคะ จะจัดไฟแนนซ์ จะเทิร์นรถก็ได้หมดค่ะ ดูแลให้นะคะ ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีให้ทั้งหมดเลยนะคะ และคันนี้ก็เป็น Honda City ที่จะบอกว่าใหม่มากๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปสุด ไม่มีอะไรท็อปกว่านี้อีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ City หนึ่งจุดห้า e:HEV ตัวท็อป RS นะคะ ด้วยโลโก้ H ลายเส้นแบบนี้มาให้นะจ๊ะ ไฟหน้านะคะได้ชุดไฟ Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีลายเส้น Daylight ให้ด้วยค่ะ นี่ในส่วนของล้อนะดูสิ นี่คือล้อตัวท็อปนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆโยโกฮาม่า Blue Earth จัดให้ หนึ่ง ชุดค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่จะบอกว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ยาวมากๆนะคะ เป็นสีดำสวยๆ ได้ความสปอร์ต มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless และนี่คือตัวท็อป สีตัวท็อปนะคะ มาพร้อมกับ ห้า ประตู Hatchback ที่เพื่อนๆสามารถแบบว่าใช้ความแรงความเร็วแบบประหยัดได้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะจะได้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้มาให้นะคะ ลายเส้นสวยๆ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะสำหรับภายในนะคะ ห้องสัมภาระก็จะได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย แผ่นรองยางซิตี้ตรงรุ่นนะคะ เบาะพับราบได้ด้วยนะคะ มีปูพรมยางเข้ารูปมาให้แล้วนะคะน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมจ้า นี่คือภายในนะ กว้างนะ แอร์ก็เย็นฉ่ำ จะบอกว่าซิตี้นะ รุ่นใหม่นะ จะบอกว่าได้พื้นที่แบบ กว้างจริงทุกคนดูนะ นี่ค่ะ ภายในนะคะได้ชุดเบาะดำแดงนะทุกคนเป็นลายเส้นสีแดงแบบนี้เย็บลายฉลุสวยๆ มีที่พักแขนให้ที่วางแก้วมีให้ มีแอร์หลังแล้วด้วยอ่ะ คือภายในคือไม่ใหม่ทุกคนค่ะ วิ่งไปแค่ สามหมื่น โล รถปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในคือกลิ่นหอมมากทุกคน หอมใหม่นะจ๊ะ โอเค มาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งของคนขับค่ะ คนขับได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้จะบอกไม่ธรรมดานะ City ตัวท็อปเขาเนี่ย กระจกปรับพับไฟฟ้า นี่ค่ะ ได้ Lane Watch อยู่ตรงนี้เพื่อนๆคะกดปุ่มปุ๊บจะได้เห็นมุมอับด้านข้างตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็เรือนไมล์สวยๆนะคะ ตกแต่งลายสปอร์ตแบบนี้กราฟิกสวยๆเลยเห็นไหมพอปิดประตูไม่สนิทอ่ะทุกคนดูสินะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่งไป สามหมื่นสามพัน จ้ะนะคะพวงมาลัย multifunction Paddle Shift นะคะ Cruise Control ควบคุมรถในเลนใดๆมีให้หมดเลยอะนะคะ นี่คือตัว RS เลยทุกคนนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงใดๆให้หมดบลูทูธวิทยุแอปพลิเคชันต่างๆ อยู่ตรงนี้ กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ พร้อมเลนนำสายตา แอร์เย็นฉ่ำๆปรับใช้งานง่ายๆนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยเห็นไหมนะคะฉ่ำมากหอมมากนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ สอง ดอก เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ และนี่คือรถที่ใหม่มากๆ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอ่ะทุกคนนะคะ เลิศไหม เลิศมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น City e:HEV RS นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์วิ่งไป สามหมื่นสามพัน วันนี้นะคะ พิเศษนะคะจากป้ายแดงนะคะ ประหยัดไปเป็นแสนเลยนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทให้เพื่อนๆกันนะคะ City e:HEV RS หนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ โดยที่เพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยสักบาทวันนี้นะคะ ถ้าใครมีเครดิตดี มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะ อยากได้คันนี้ทำยังไงติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ